สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ มาเจอตัวตอมดอกกระถินเพียบเลย ยังไม่เห็นว่าจะบินไปทางไหนครับเพิ่งมาถึงครับ เพิ่งมาจอดรถเมื่อตะกี้นะครับมาตามทางว่าจะ มาดูผึ้งที่เจอไว้ไม่อยู่แล้วครับ ผึ้งย้ายหรือคนตีไม่รู้มันอยู่สูงมันดูยาก เดี๋ยวรอดูสักแป๊บครับไม่รู้จะบินไปทางไหน เดี๋ยวดูมุมนี้ก่อนโอ้โหไปแล้วโด่งแล้วโอ้ โด่งไปทางนี้ครับพี่น้องครับ ไปไหนเนาะขึ้นไปทางตะวันตกตะวันออกเนี่ยครับ โด่งลิบไปเลย ไปทางไหนเนาะ เดี๋ยวลองดูอีกครับ ช่วงนี้ผึ้งจะหาเกสรดอกกระถินครับ ดอกไม้อื่นไม่ค่อยมีครับเช่นดอกมันสำปะหลัง นอกจากดอกมันสำปะหลังแล้วก็ดอกเล็กๆน้อยๆผึ้งไม่ค่อยเอาครับนอกจากมิ้ม ตัวมาเรื่อยเลยแวบแวบไม่รู้มาจากไหน เอ๊ะต้องดูยังไงถึงจะรู้ ต้องมองอากาศไว้ครับมองไปลายตัวไม่ได้ครับอย่างนี้ถ้ามองไปลายตัวนี่ มึนแน่นอน ไปแล้ว เอ๊ะ โด่งหายไปแต่ทางนู้นนะครับ ไปยังไงเนาะไปทางทิศตะวันออกนะ มันย้อนแสงพี่น้อง ว่าจะไปดูหลังที่เจอไว้ข้างล่างนู้นครับที่คลิปที่แล้วที่ใครดูก็จะเดี๋ยวจะจำได้ครับเดี๋ยวผมจะ ถ้ายังอยู่นะไปอีกแล้วโด่งแล้ว โด่งเสียดฟ้าไปทางเนี้ยครับ ไม่รู้ไปอยู่ไหน ไปเดี๋ยวผมว่าไปดูรังที่เจอไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยว โด่งไปทางด้านนี้ครับทางป่ายูคานู่นนะครับ ไปทางไหนเนาะ เดี๋ยวออกมาตามมันครับเดี๋ยวไปดูนู่นก่อน ไปครับเดี๋ยวไปดูที่เจอไว้ก่อนครับ มาถึงจุดหมายแล้วครับ <coughs> มาถึงจุดหมายแล้วพี่น้อง ต้นกระถินในร่องดินทรายข้างหน้าเนี่ยครับ ที่เจอไว้ ขอดูแถวนี้ก่อนเผื่อมีมะก่อใหม่อีก โอ้ อะไรเนี่ย มันทำไมมาปกคลุมขนาดเนี้ยโอ้โห ตายจุ๊บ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  ต้นข้างหน้านี่ครับ มีตัวผึ้งกินดอกกระถินด้วย ต้นนี้ไม่รู้มีใครตีไปยัง พุ่มนี่เดี๋ยวดูก่อนครับ ไม่ใช่ตัวผึ้งโอ้ทั้งตัวผึ้งตัวมิ้มนั่นเลยครับ ยังอยู่หรือเปล่าเนาะลุ้นกันพี่น้องเอ้ย โอ้ยังอยู่ครับ แต่รังไม่โตนะครับ เนี่ยครับ เอาละเอาละพอได้อยู่ เนี่ยครับยังอยู่ครับพี่น้องครับลายๆนี่เลย โชคดีครับยังอยู่ แต่รังนั้นไม่รู้บินโด่งไปไหน หลังไม่โตครับโอ้โหแต่จะขึ้นยากที่เนี่ยทีเนี้ยงานงอกเลย ขึ้นยังไงเนาะขึ้นได้หรือเปล่าเนาะ ต้นกระถินลื่นซะมั่งพี่น้อง โอ้ <laughs> ทีเนี้ย เวียนห้องกรรม เดี๋ยวทำครบก่อนครับเดี๋ยวดูเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีครับ เราออกไปทำห่างๆดีกว่าทำใกล้เดี๋ยว จะได้กลิ่นเดี๋ยวจะมาเล่นงานซะ ไอ้ดอกพะเนี่ยเดี๋ยวเวลาหน้านู้นนะผึ้งก็จะกินเหมือนกันครับ เขาเรียกต้นอะไรดอกอะไรไม่รู้เนี่ยครับอย่างเงี้ย เดี๋ยวช่วงเข้าช่วงหน้าแล้งนะครับ ประมาณ ผึ้งประมาณช่วงผึ้งกินดอกมันเกสรมันครับแล้วเดี๋ยวจะมีดอกกันนะครับ อยู่ตามที่ต่ำๆครับผึ้งจะตอมจะกินเอาเกสรครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวขอทำครบก่อน สักครู่ครับ แม่ปัญหาที่ว่าจะขึ้นไปยังไงนะครับไม่มีกิ่งให้เหยียบเลยครับ จะฟันหรือก็เสียดายคอน โอ้ยขึ้นลำบากซะมั้ง เนี่ยครับผึ้งครับตัวออกหากินเยอะเลยตอนนี้ ลุ่มล่ำลุ่มล่ำเลยทีนี้ ไว้เดี๋ยวสักครู่ครับจุดครบก่อน ครบก็เปียกๆครับไม่รู้จะจุดติดหรือเปล่า ทำไว้เนี่ยครับแล้วสักครู่ครับ ควัน เป็นรถ10 ล้อท่อแตกเลยครับ จะลำบากสักหน่อยละหลังนี้ ขึ้นยาก โอ้ย เนี่ยครับผึ้ง โอ้โหมันก็ไม่สูงแล้วครับแต่มันจะขึ้นยากหน่อย ใส่ควันก่อนเลย โอ้ย มีอะไรยังหนอ ปึ๊ด เดี๋ยวเขย่าต้นดูเลย เขย่าให้ตัวมันหล่น วางครบดีๆก่อนพี่น้อง วางยากเหลือเกิน โอ้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรอีลุงตุงนังหมด โอ้โหเขย่ายาก <laughs> เขย่าไม่แตกซะแล้วพี่น้องเลย ไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับค่อยๆขึ้นไปไปครับ สักครู่ครับ โอ้ขึ้นมาถึงแล้วพี่น้อง ตั้งกล้องไม่ได้แล้วหาที่ตั้งกล้องไม่ได้เลยพี่น้องไอ้ที่มันคับแคบ น้ำหวานก็พอได้ดูในรังอ่อนหน่อยนึง เดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับ ขอไม่ตั้งกล้องไม่ถ่ายตอนนี้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนครับอาจจะไม่ได้ถ่ายก็ได้ครับมันไม่มีที่ตั้งกล้องครับ มันเป็นกล้องโทรศัพท์มือถือครับ สักครู่ครับ ตั้งได้มุมนี้พี่น้องเอ๊ะ ได้มุมนี้ด้วยครับต้องขอโทษขออภัยครับจะปาดน้ำหวานถึงเปล่าเนี่ย กิ่งจะหักซะมั้งพี่น้องเอ้ย ถ้ากิ่งหักก็นุ่นเด้อข้างล่าง โอ้โหไม่รู้อะไรเป็นอะไรละทีนี้ ขอมีดตรงล่างก่อน ตั้งกล้องเยอะ ปาดหลังก่อนพี่น้อง เอื้อมเอาเยอะอยู่ที่ยาก โอ้บัง โน่นบังนี่ มองไม่ค่อยเห็นพี่น้อง สักครู่ครับเดี๋ยวถุงก่อน ถุงที่ผมเตรียมมานี่เป็นถุงใหม่ตลอดนะครับถุงสะอาด ปาดยากเลยพี่น้องเด้อ กว่าจะได้ เอาออกไป ไม่อยากไม่ต้องเข้ามา เดี๋ยวไปทำหลังใหม่กัน เดินน้ำหวานหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้หลังครับหลังก็ได้หน่อยนึง ดีกว่าไม่ได้ครับ ชึบชึบชึบ เฮ้ย ลำบากลำบน ไปครับลงกันพี่น้องเดี๋ยว ไปดูรังที่บินโด่งที่กินดอกกระถินครับว่าจะอยู่ยังไงครับไปครับ ตามสายโด่งๆมาที่ว่าตรงป่ายูคาครับ ป่านี้เลยครับ เมื่อกี้ผมดูอยู่ฟากป่านู่นครับ เดินลอดมาเจอพุ่มข่อยเนี่ยตรงเลนมันพอดี ไม่รู้จะอยู่นี่หรือเปล่าอยู่นี่หรืออยู่ต้นมะม่วงนู่นก็ไม่รู้ ทางนู้นก็พุ่มไม้เยอะครับไกลๆนู่น ไม่รู้จะโด่งไปอยู่ไหนแน่ครับพี่น้อง ผึ้งโด่งนี่ตามยากครับ พุ่มนี้ก็ดูเงียบๆไม่น่าใช่ซะมั่งพุ่มนี้ พุ่มข่อยเนี่ย มันดูเงียบๆ ไม่ใช่ครับไม่มี โอ้อยู่ไหนนอทีนี้ โอ้ จะบินโด่งเฉียงมาทางนี้แหละ กลัวจะเป็นไกลๆทางนู้นหรือเปล่าไม่รู้ครับ พุ่มนี้ไม่ใช่ครับพี่น้อง อยู่ไหนเนาะทีนี้ นู่นเลยครับไกลๆแถวนู้นเลยครับมันต้องอ้อมครับอ้อมไกลเลยทางนี้มันลัดไม่ได้เป็นป่ามันเขาครับ เดี๋ยวเขาจะว่าเอา เดี๋ยวลองเดินไปดูแถวพุ่มมะม่วงนู้นก่อนครับใกล้ๆรถจอด ค่อยย้ายไปใหม่อีกทีนึง ไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ช่วงนี้ตัวออกกินดอกกระถินเยอะ ผมว่านู่นแหละทิวต้นไม้นู่นแหละครับ ผึ้ง น่าจะไปถึงนู่นแหละ ข้างล่างนู่นครับต้นกระถินที่ผมดูตะกี้ เพิ่งจะบินโด่งมาแถวแถวผมอยู่เนี่ยครับ แถวแถวป่ายูคาเนี่ยครับ ไม่รู้จะไปอยู่ถึงไหน ว่าพุ่มแถวนี้ก็ไม่ใช่ หรือจะลงต้นมะม่วงนี่ก็ไม่รู้ครับกลางป่ามัน เดี๋ยวไปดูต้นมะม่วงข้างหน้านี่ก่อนครับ ไปครับสักครู่ครับ ตามมาจนเจอพี่น้อง อยู่ต้นมะม่วงนี่เองครับ เอ้ยมีอะไรมั่งยังเนาะเข้าใหม่หรือเปล่าไม่รู้ครับ โอ้ยเพิ่งเข้าใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เสียดายครับเนี่ยครับเข้าใหม่อีกแล้วครับ อ่อนครับอย่างนี้ครับ ก็จะมีแต่น้ำหวาน โอ้ตายตาย เจอผึ้งอ่อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เสียดายครับตามมาตั้งไกล หาตั้งนาน มาซุ่มอยู่ต้นมะม่วงนี่เอง ว่าแล้วทำไมตัวบินโด่งมาเยอะจัง โอ้ย้อนแสงหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยครับ ลักษณะนี้ยังไม่มีอะไรครับอาจจะทำแต่น้ำหวาน โอ้โหทีนี้เหนื่อยเลยต้องตามหาอีก หลายหนับเลยพี่น้องเลย ถ้าตีก็จะได้แต่น้ำหวานครับรังก็จะเป็นเชิงกระดาษขาวๆไม่เอาดีกว่าครับปล่อยไว้ แล้วแต่ใครจะมาเจอ ใครมาเจอก็ดวงใครดวงมันครับไม่ว่ากันครับของในป่า ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับ เสียดายครับ ไป เดี๋ยวไปลองไปหาเลาะดูทางนู้นเผื่อมีตัวตอมดอก ยอดมันน้องแบมครับไปครับ